ครับพี่น้องมากินนึ่งปลานิลซุปมะเขือนะครับผักแครอทหนึ่งนะครับเนาะผักพริกหยวกแตงนะครับอาเน็ตหรือผักชีลาวบ้านเรานะครับเนาะนี่ครับมากินกับพยีซีนะครับเด้อมือนี้ครับ กับข้าวเย็นวันนี้กำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่ครับไปครับ รอไปกินกับพยีซีนะครับเนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันครับกับหลานน้อยครับก็เหนียวฮ้อนๆหายทวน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 หนึ่งปลายโตเบ้อเลยพี่น้องนี่ครับซุปมะเขือนะครับตัวละ2 กิโลเลยพี่น้องครับพริกหวานแน่แครอทแน่ผักสดๆก็มีครับผักลวกผักสดนะครับเนาะกินข้าวกับอลิสมื้อนี้ครับอลิสอยากเข้ากล้องน้ำ <laughs> อลิสอยากเข้ากล้องน้ำเอิ้นพี่น้องมากินข้าวได้ไหมเอิ้นดูว่าจังได
สวัสดีครับพี่น้องอายุเกษากับสักไคกับกันดีด้วยค่ะบ๊ายบาย
กินข้าวนำอลิสเห็นว่า
กินข้าวกับวาลี
ปลาน่ะนิ่มใหญ่พี่น้องเอ้ยพอครับตัวลึก
ป๊อปปี้ผมก็ป๊อปปี้บ่ให้อาลีผมก็ป๊อปปี้บ่ให้อาลีกินอันนี้
กิโล เอาว่าหนังมันเบาเอานี่มึงรู้มันมีกลางบ่มีกลางบ่
บ่
ครับก่อนที่กินมากินหนึ่งปลาซุปเปอร์เขือกับพยีซีนะครับเด้ออย่าลืมเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเนาะสั่นมากระดิ่งไว้ได้พี่น้องเด้อเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเนาะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเด้อเพื่อนยูทูบเบอร์หรือ FC ทั่วโลกแล้วครับเนาะไม่ได้ทำ YouTube ครับเนาะอยู่ไกลอยู่ไกลเด้อครับเด้อทั้งโซนยุโรปแน่มันฮ้อนกระเป๋ากัน
ห้าม ป๊อปปี้มาห้าม ป๊อปปี้ห้าม ป๊อปปี้ห้าม
เอาปะปีที่วางไว้นี่เด้อข้าวฮ้อนพี่น้องหนึ่งของไม้เมื่อกี้นี่หิวข้าวตั้งมื้อเช้านี่พี่น้อง <laughs> นี่ครับแครอทหนึ่งหวานเปรี้ยวๆพี่น้องกินข้าวแลงอย่างแล้วครับเนาะกินข้าวแลงมือซีครับว่าแม่นตัวน้อยนะครับ2 กิโลครับไปซีไปซื้อมาครับซุปมะเขือพร้อมไปไหน
เอาละ
ขึ้นหยวกหนึ่งเจ๊แก้วนะทางลงเออพี่ใส่เข่าป่าให้ปลาให้เป่านะครับผักซีเฮาสด น้อง เบิ่งครับเบิ่งเนี่ยปลา แน่นโจโก้เลยพี่น้องเลย มันขอให้ได้ไหม กับพี่ให้ปลาเลย นี่เอาใส่ปลาไหม เอาแครอทไหมแครอทหนึ่งหวานนิดเดียวแครอท พอเขาอยากแครอทไป หวานดี ลองเลยครับ แล้วหรอหนึ่งก็หวานดีพี่น้อง เนี่ยปลาพี่น้องเลย เขาก็หั่น หนึ่งมันกึ่งนะ แซ่บปะ แซ่บปะ ผักลวกผักโอ้ยผักหนึ่ง ทั้งสดทั้งหนึ่งนะพี่น้องเลยมันหนึ่งใส่ปลาพร้อมเนาะ กินแบบบ้านๆของพี่น้องเลยแซ่บๆ ซุปเขือเอเต้พี่น้อง เนี่ยปลาไหม นั่นโกโก้ คุยกับมีพี่น้องไว้แซ่บ นี่จะให้ปลากับพี่แซ่บไว้หัน ดีให้ดี อยู่บ้านมื้อนี้พี่น้องบ่ได้ไปเฮ็ดงาน <laughs> มีธุระเลยบ่ได้ไปเปลี่ยนมันหยุดด้วยพี่น้องเนาะ โอ้อันนี้กินเนี่ยปลาบ่ค่อยละ กินดีๆกินดีๆเดี๋ยวปลาใส่
เอาปะ
ครับเนี่ยปลา อ้วนอ้วนพี่น้อง นะครับมึงเนี่ยเพิ่นรู้พี่น้อง กินกับซุปบะเขือไหมเข้ากันเพิ่นแล้วว่าพี่น้องเอ้ย โอเค หนึ่งที่หยวกหวาน แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ แซ่บหลายบ่
แซ่บหลาย
พี่น้องว่าบ่พี่เอาให้มั้ง พี่เอาหนัง
หนัง หนัง
กินหนังปลาพี่น้อง <laughs> หลานหลานกินเนาะ กินหนังปลาก็แซ่บว่าซั่น เอ้า แซ่บบ่ <coughs> ข้าวใส่น้ำ ค่อยบ่เป็นผีเป้า เอ้า ข้าวใส่น้ำ
ไม่มีข้าวแล้ว
เออ กินแล้วข้าวใส่น้ำ มันบ่ข้าวใส่น้ำเป็นเป้า คักแท้ๆ พี่น้องเอ้ย นึ่งปลานิลนี่ ซุปบะเขือ ใส่ลูกโดดนำ ผักนึ่งมาหวานเลยด้วย ชอบบ่
ชอบ
ชอบหลาย พี่น้องถามมา ชอบหลายแท้ นี่กินข้าวหนังปลา <laughs> บ่มักเนื้อพี่น้อง เพิ่นมักหนังปลาพะนะฮะ พี่มันเบิดหนังเลยอะไร เอาเนี่ยใส่อีหลาว เอาเนี่ยใส่น้ำมั้ง เนี่ยแม่พี่น้องเลย เอาเนี่ยใส่น้ำ
อิ่ม
น้ำไปทางนั้น อิ่มแล้วท่านพี่น้อง <laughs> แครอทหวานนี่ดี มั่งหัวปลาพี่น้อง ไว้งี้แม่อลิส นะครับ มันหมองพี่น้องเอ้ย <laughs> ซุปมะเขือแซ่บพี่น้อง มีกั้งนะ
ตัวเรื่องนี้
เนื้อปลา จะได้ว่าต้มซดน้ำแซ่บๆ นะครับ นึ่งเอาไป ไปไง <laughs> นึ่งกินกับผักกับซุปมะเขือพี่น้อง เมืองมั่งหัวปลาพี่น้องครับ เอาต่อ
สวัสดีครับพี่น้อง
คลิปเดี๋ยวแบบนี้บอกกันครับ คลิปกินนึ่งปลาตัวใหญ่ๆ นะครับเนาะ ซุปมะเขือแซ่บๆ แล้วก็ผักสดๆ ลวกผักเต็มไปเลยพี่น้องเนาะ กับหลานน้อยคือเก่าแล้วครับเนาะ พี่ซีก็ฝากไปเท่านี้นะครับเด้อ ถ้ามักก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ สับหมากกระดิ่งให้พี่ซีนำไปด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจกับหลานน้อยนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อไปครับ เอา อลิสบอกกับพี่น้องเร็ว
สวัสดีค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผู้ใหญ่สีฝรั่งเศสด้วยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม ครับ พี่น้องมากินนึ่งปลานิล ซุปมะเขือนะครับ ผักแครอทนึ่งนะครับ